สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ชัยธรมาที่จังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็แหมชอบที่ดินที่มัน มี ไร่นาเนี่ย มันเป็น สถานที่ที่เป็นบ้านในฝันของคนกรุงเทพแล้วก็อีกหลายคนเหลือเกิน ผมเองเนี่ยวันนี้ได้มาอยู่ที่อยุธยานะครับ แล้วก็ได้มาพบกับพี่จิ๋ม เจ้าของโครงการบ้านสวนนนท์นี่นะครับ
สวัสดีครับ
เรามาจากกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาไม่มากเลย แล้วก็ ไร่ขนาดนี้เนี่ยก็ประมาณมีตั้งแต่ไร่เศษๆเนี่ยนะครับ
ไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่ง ราคาเนี่ยเอาว่า ผมว่าคุณไปซื้อคอนโด แถวกรุงเทพเนี่ย มันยังไม่ได้เลยนะราคาระดับราคา ยี่สิบสามสิบ ตารางเมตรเนี่ยก็เลยอยากจะถามถึงว่าความเป็นมาของบ้านสวนนนท์สองเนี่ยมันมาได้ยังไงพี่จิ๋มผมอยู่กับพี่จิ๋มแล้วนะครับพี่จิ๋มช่วยแนะนำหน่อยครับ
อ๋อ บ้านสวนนนท์สองนะครับ เป็นความตั้งใจของผมนะที่จะทำที่ดินจัดสรร เป็นสวนเกษตรนะ เพื่อให้ อ่า ผู้คนได้มาซื้อทำการเกษตร หลังจาก อ่า ที่ อ่า มีบ้านพัก เป็นหลังที่สองนะฮะ แล้วก็ได้ทำเกษตรด้วย เพราะว่าด้วยส่วนตัวผมเองเนี่ย
อืม
ผมอยากจะมีที่หนึ่งไร่ขึ้นไป
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
ครับ
นะครับ ถ้าที่น้อยเกินไปเนี่ย เราปลูกแค่ไม่กี่วันก็เต็มพื้นที่หมดแล้ว
<laughs>
นะ เราก็เลยต้องการให้ที่มันใหญ่ๆหน่อย
อืม
บ้านจะเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่พื้นที่ปลูกต้นไม้ต้องเยอะไปก่อนนะครับ
อืม
ผมก็เลยมาเนรมิตที่นี่นะเพราะว่าผมเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
อืม อืม
ผมก็จะถ่ายทอด ชาวสวนนนทบุรีจากจิตวิญญาณผมเนี่ยมาลงตรงนี้นะ
อืม
โดยการที่จะทำเป็น สไตล์สวนของนนทบุรีในพื้นที่ตรงนี้นะ
อืม
เพราะว่าพื้นที่จังหวัดนนท์เนี่ยเราลำพังราคามันแรงแล้วมันทำไม่ไหว
อืม
ก็เลยมาเนรมิตที่นี่ ก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นสวนนนท์ครับ
จากกรุงเทพมาพื้นที่ของพี่นี่ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
ครับ
แล้วก็จากเซ็นทรัลเวสเกตใช่ไหมใช้เวลาเดินทาง
ใช่ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ครึ่งชั่วโมงนะที่ดินตรงนี้นะครับต้องบอกว่าไฟฟ้าสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับ เอ่อประปามีพร้อมแล้วก็ถนนที่เราเดินอยู่เนี่ย
มีพร้อมเพียง ครับ
หน้ากว้างแปดเมตร
ใช่ครับ
หน้ากว้างแปดเมตรก็คือถ้ามาอยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่แล้วมันสบายมากเลยนะ
ครับ
ครับอยากจะให้ได้ให้มาอยู่กันนะครับ แล้วก็ สำหรับลูกค้าที่อยากจะ ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นซื้อเพื่อการลงทุนหรือซื้อที่จะปลูกบ้านพักอาศัยในวัยเกษียณ ผมแนะนำเลยเราก็ ต้องบอกเลยนะครับ เอ่อพี่จิมขออนุญาตนะ ถ้าเกิดว่าจากอาจารย์ชัยธร
ครับ
จากสมบัติผลัดกันชม
ครับ
บอกว่าได้ติดตามของรายการสมบัติผลัดกันชม โดยอาจารย์ชัยธรเนี่ย ก็ช่วยคิดราคาพิเศษได้อีก
ได้ครับ ได้ครับ
อ่า เอาว่าราคาถูกแล้ว
ครับ
บอกว่ามาจากอาจารย์ชัยธรยิ่งถูกอีก
<laughs>
นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับ พี่จิ๋มครับ แล้วก็พี่จิ๋มไม่อยู่ก็มีพี่ดีคุณภรรยา
ครับ
อยู่ตามหลังนะครับ พี่ดีเอาด้วยนะ เดี๋ยวลูกค้าอาจารย์ชัยธรจะแนะนำแล้วโครงการนี้ขายดีมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทั้งหมดมันเท่าไหร่นะ ในโครงการนี้
ทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ครับ เราขายไปแล้วประมาณ สามสิบ ครับ เหลืออีกประมาณยี่ ยี่สิบ ไร่ครับ
เหลืออีกยี่สิบไร่ แล้วตอนนี้ที่เหลือๆเนี่ย มันอยู่ด้านหน้าเลยนะ
ด้านหน้า
ด้านหน้าเลยนะ เอาน้องน้องถ่ายไปด้านหน้าเนี่ยนะครับ โอ้มันก็ใกล้กับ
ใกล้ถนนใหญ่
ใกล้กับถนนใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ที่โคกหนองนาจังหวัดอยุธยา แวะมาที่โครงการบ้านสวนนนท์สองนะครับ แล้วก็ผมกำกับไว้แล้วว่าเดี๋ยวราคาพิเศษสุดๆ แล้วมีอะไรดีๆนะครับ มาพบกับอาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติผลัดกันชมนะครับ แล้วพบกันนะครับ
ครับ